โรงเรียนบัวงามวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ นางสาวกุสุมา ดาวประสงค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบัวงามวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนบัวงามวิทยา ตั้งอยู่ที่ 213 หมู่ 13 บ้านหนองสนม ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ตราสัญลักษณ์โรงเรียน เป็นรูปดอกบัว มีอักษร บว อยู่ภายใน ด้านบนมีรัศมีล้อมรอบ มีข้อความโรงเรียนบัวงามวิทยาบนผืนธวัช คำขวัญประจำโรงเรียน สุวิชชา จรณะสัมปันโน โส เสฏโฐ มนุสเส ผู้รู้ดีและปฏิบัติดีเป็นผู้เจริญ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน บริหารจัดการศึกษาดี ผู้เรียนมีคุณธรรม นำใช้เทคโนโลยีและสื่อสาร พื้นฐานอาชีพทวิศึกษา มุ่งสู่ความเป็นเลิศตามศักยภาพ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษา พัฒนาการศึกษาโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนรู้ที่ยั่งยืน ส่งเสริมทักษะการใช้ภาษาอาเซียนในสถานศึกษา จุดมุ่งหมาย บริหารจัดการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดหาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬา ศิลปะ ดนตรี ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา พัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและภูมิปัญญาท้องถิ่น รณรงค์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาโรงเรียนให้สามารถสื่อสารได้หลายภาษา โรงเรียนบัวงามวิทยา บริหารสถานศึกษาโดย นางสาวกุสุมา ดาวประสงค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบัวงามวิทยา ดร.โฆสิต อ่อนประทุม และนายติน บุญแต่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบัวงามวิทยา มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบริหารทั่วไป และฝ่ายกิจการนักเรียน โรงเรียนบัวงามวิทยา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนปกติและห้องเรียนพิเศษ หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนปกติและห้องเรียนพิเศษ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลปภาษา และหลักสูตรทวิศึกษา โครงการเรียนร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดม สาขาช่างเชื่อมโลหะ และคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 796 คน และมีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 55 คน